สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยสคริปต์นะครับ <coughs> แป๊บนึงนะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาทำเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับ Angular ระบบสมาชิก ที่เราได้เรียน พื้นฐานกันไปแล้วนะครับกับ สี่ ตอน ที่เราที่เราเพิ่งจะเรียนรู้กันไป นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวิร์กช็อป อยากให้ เราเอา พื้นฐานที่เราเรียนทั้งหมดนะครับมาลองประยุกต์ ทำเวิร์กช็อปดูนะครับว่า สามารถทำงานได้จริงไหมนะครับในที่นี้ ผมทำการสร้างฟอร์มไว้เรียบร้อยนะครับมีฟอร์มเข้าสู่ระบบแล้วก็ฟอร์มสมัครสมาชิก นะครับสองฟอร์มนี้ และผมก็สร้าง Database ไว้แล้ว นะครับผมสร้าง Database เก็บ ข้อมูลไว้แล้วนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สร้างนะครับก็สร้างตามนี้เลย Database นะครับ แต่ผมคิดว่าหลายๆท่านที่มาจับ Angular เนี่ยน่าจะมีพื้นฐาน เรื่องของการเขียน php เบื้องต้นพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการ เสียเวลานะครับ โอเค ผมสร้างไฟล์ index ขึ้นมานะครับมีฟอร์ม Login แล้วก็ฟอร์มสมัครสมาชิก แล้วก็สร้างไฟล์ Data ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อ เป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับการประมวลผล นะครับหรือว่า backend นั่นแหละ เป็นตัวจัดการนะครับเช็คว่าข้อมูลนี้มีอยู่จริงไหมนะครับหนึ่งหรือว่า ข้อมูลนี้ สามารถสมัครได้ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเปลี่ยนไฟล์ดีกว่า เราจะแยกไฟล์เป็น login จุด php จะได้ไม่สับสนนะครับแล้วก็ register จุด php โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็มา เดี๋ยวผมทำนี้ เราก็มาที่ Angular นะครับ Angular เรามาทำการสร้าง แอปพลิเคชัน นะครับให้ Angular ก่อนทำการลิงก์ไฟล์ให้ถูกต้องนะครับ ในที่นี้ผมไปดูก่อนว่าลิงก์ไฟล์หรือยัง Angular ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ script โอเค script คืออะไร อ่า script ก็คือ ตัวกดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบอันนี้ไม่มีอะไรนะครับน่าจะหาได้ทั่วไปไม่เกี่ยวกัน ต่อมานะครับเราก็จะสร้างแอปเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือน อี พี อี พี ที่หนึ่งที่เราทำการเรียนกันไป แอป จุด เจ เอส นะครับสร้างเลย ที่เหลือทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยถ้าเกิดใครที่ ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมคืออะไรนะครับก็แนะนำให้ไปดู อี พี หนึ่ง อ่า ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ให้ชินนะครับ ใส่ไว้ให้ชิน ตรงนี้ต้องใช้จำเป็น <coughs> เอาละ สร้างแอปนะครับ จุด เจ เอส ตัวนี้ก็ประกาศว่า อ่า เดี๋ยวผม เอาตัวนี้มาเลยดีกว่านะครับ สะดวกดี เหมือนกันนะครับ อันนี้ออกไปเลย เซฟครับ แล้วก็มาที่ index นะครับ ก็ ng ขีด app ที่ html ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแอป เหมือนเบื้องต้นที่เราเรียนกันไปเลย อ่า ต่อมาเราก็มาลอง test ดูซิว่า Angular ทำงานได้ไหม ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ นะครับ มาดูกันว่าจะได้ สิบ ไหม โอเค สิบ ถูกต้องนะครับ แสดงว่าใช้ได้ ต่อมานะครับ เราก็มาสร้าง controller ครับ controller อ่ะ เดี๋ยวผมเอาของเก่ามานะครับ Copy ไฟล์ไปเลย จะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับ สำหรับคนที่เรียนวิดีโอชุดนี้ไปแล้วนะครับ เขียนตามไปแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการในการเขียนโค้ดพอสมควรแต่ถ้าคุณยังเขียนใหม่ๆนะครับ ผมบอกอยู่เสมอใช่ไหมว่า พยายามอย่าก๊อปนะครับ ถ้าก๊อปเมื่อไหร่ผมจะคอยว่าทันทีนะ เพราะฉะนั้นก็นะอย่าเพิ่งก๊อปเขียนเองให้ชินก่อน ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมลบอันที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ ผมก็จะได้เป็นอ่า index controller นะครับ index controller ตัวนี้ ต่อมานะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ ng controller <coughs> ก็จะเป็น index controller ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยสบาย โอเค อันไหนไม่จำเป็นผมลบออกไปก่อนนะครับ จะได้มาเริ่มกันใหม่ วางโครงสร้างก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้น โอเค แค่นี้นะครับ ต่อมานะครับ มาที่ controller ผมจะสร้าง scope dot function นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ผมจะตั้งชื่อเป็นอะไร อันดับแรกที่ผมจะทำเนี่ย ผมจะทำเข้าสู่ระบบก่อน เพราะฉะนั้นผมจะตั้งชื่อว่า อ่า login page ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ในที่นี้ login page ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ Console log ดูนะครับว่า มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ เจ้าฟังก์ชันนี้จะยังไม่ถูกใช้งานถ้าเราไม่มีการเรียก ทีนี้เราจะมาเรียกตรง เข้าสู่ระบบตรงนี้ ผมก็ใส่ ng ขีด คลิก แบบนี้นะครับ ลองดูซิ อืม error เพียบเลย อ่า ผมยังไม่ได้ลิงก์ controller เข้ามานะครับ ผมต้องลิงก์ controller เข้ามาก่อน อ่า อยู่ไหน อยู่ที่ Angular นะครับ js แล้วก็ index index controller โอเค ลองดูซิ อ่า โอเค ขึ้น x แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เพียงเท่านี้เอง ต่อมาก็ทำเหมือนเดิมครับ จากวิดีโอที่เราเคยเรียนกันไป นะครับ เรามาใส่ เรามาทำความรู้จักกับ input ตัวนี้ นะครับ เราสร้างให้ input ตัวนี้รู้จักกับ Angular ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ ng model นะครับ เท่ากับ login จุด user อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะงงผมเลื่อนแล้วกัน โอเค ต่อมาตรงนี้ผมก็ทำเหมือนกันครับ login จุด pass save นะครับ ทีนี้การเช็ค require นะครับ การเช็ค require เดี๋ยวเอาไว้ จะทำอะไรดีไหม เอาไว้วิดีโอชุดหน้าดีกว่าเนาะ เราทำเราเราเช็ค require แบบ คร่าวๆกันก่อนในในนี้ นะครับ ไม่ต้องเช็คเลยดีกว่า โอเค โอเค เพิ่งตื่นเริ่มมึนละ ต่อมานะครับ เราก็ ลองเอาฟอร์มตัวนี้นะครับ มาคอนโซลดูในในนี้ดูสิ ว่ามีข้อมูลจริงไหม เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะทำขั้นตอนเดิมที่เคยสอนไว้ โอเคได้นะครับ username password ต่อมานะครับ เราก็มาสร้างที่ เรามาสร้าง service ผมก๊อปเลยนะครับ ก๊อปมาก่อน แล้วเดี๋ยวมาสร้างกัน index service นะครับ ก็ไปลิงก์มาด้วย อย่าลืมนะครับ วิดีโอชุดนี้ตั้งใจทำให้มากๆนะ ก็ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ บรรทัดต่อต่อไปเนี่ย ก็วิธีการก็คือแค่ ถ้าเราจะทำของสมัครสมาชิกใช่ไหมครับ เราก็แค่เปลี่ยน copy มาแล้วก็เปลี่ยนเป็น register อ่ะเดี๋ยวผมสร้างไว้ก่อนเลยนะครับ service แบบนี้ตรงนี้ก็ไปที่ register จุด php อันนี้ไปที่ login จุด php นะครับ แค่นี้เอง service ของเราไม่มีอะไรละ ปิดไปได้เลยนะครับ หลักๆจะทำงานอยู่ที่ controller ตรงนี้ก็ทำการ link service นะครับ ให้เรียบร้อย โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะเรียก service ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยชื่อของเขาที่เราต้องการเรียก ตามด้วย Data ที่เราจะต้องส่งไปก็คือตรงนี้ ก็จะส่งอะไรไปครับ scope จุด login ก็คืออตัวที่เราส่งมานั่นเองก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็คือ username password เราพิมพ์อะไรเข้าไปเราก็ส่งไปตามนั้น ตามด้วย success นะครับ success อ่าวงเล็บ function โอเค ทีนี้ในฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการรับ callback รับ callback มาจากอะไรนะครับ รับ callback อ่ารับ callback จากไฟล์ login จุด php นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> รับ data กลับมาพิมพ์อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ ต่อมาเราก็มาประกาศ var อีกรอบหนึ่งครับ ก็จะเป็น get data ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ angular extend แล้วก็ตามด้วย data ตัวนี้นะครับ ต่อมาเราลอง console ดู console get data นะครับ โอเค ทีนี้เรามาที่ login ของเราก่อน เราก็ต้อง print อ่า เหมือนวิดีโอชุดที่แล้วเลยนะครับ เห็นไหมอุ้ยกดผิด โอเค ส่งได้นะครับ ดู network หน่อยซิอ่าส่งไปที่ฟอร์ม login จริงนะครับ ส่งมาที่ header โอเค ส่ง username password ไปถูกต้องตามที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาละคือระบบมันสามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ จาก Angular Index ไปยัง Controller นะครับ จาก Controller ไปยัง Service จาก Service ไปยัง Backend ของเรา ซึ่งจะเป็น php ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการส่งค่าคืนกลับมาให้กับอ่า Service Service ส่งค่าคืนกลับมาให้ Controller นะครับ Controller ทำการ console ออกมาดูว่ามีค่าเป็นอะไรนะครับ ก็คือตรงนี้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกับ php ไฟล์ได้แล้ว ต่อจากนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องของ ของเราทั้งหมดนะครับ ว่าเราจะประยุกต์ใช้อย่างอย่างไรได้บ้าง อย่างเช่นเราไปทำระบบ search ได้ไหม ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ไม่ยากอยากให้อยากให้จำกระบวนการทำไว้นะครับ ว่ามันมันเริ่มต้นทำงานยังไง แล้วมันจบตรงจบอยู่ตรงที่ไหนนะครับ ผมว่าทำได้อยู่แล้วนะครับหนูเก่ง โอเคนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการเช็ค if นะครับ post อ่า post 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 เฉยๆก็ได้นะครับ ไม่เท่ากับ null อ่าแล้วก็ลอง else ลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองส่งค่าอีกรอบหนึ่งปึ๊บโอเคนะครับ แล้วผมลองลบข้อมูลออกไปสิอ่ายังขึ้นโอเค แสดงว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เราก็อ้างอิงเป็นตัวไปเลย username user ไม่เท่ากับ null นะครับ แล้วก็ and and post pass ไม่เท่ากับ null อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นการเช็ค require ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งอ่า null แล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้ password ขอดูหน่อย ส่งอะไรไป อ๋อ ถ้าเกิดเราพิมพ์แค่ช่องเดียวนะครับ ระบบมันจะทำการส่งข้อมูลแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้เสมอเมื่อก่อนนั้น ก็คือเราก็ต้องทำการเช็ค isset ใช่ไหมครับ อ่า if ก่อน อ่า ขอใช้เป็น if สั้นแล้วกันนะครับ ง่ายดิ user ทำแบบนี้นะ น่าจะจำได้เนาะ isset post user อ่าเท่ากับ อ่า pass นะครับ ตรงนี้ก็เป็น pass ต่อมาตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น user ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น pass โอเค ลองดูกันใหม่นะครับ โอเค ได้ไหมโอเค หนูไม่ error แล้วนะครับ เพียงแค่นี้ก็ไม่ error แล้ว โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะเอา ลองลองใส่ข้อมูล สอง ช่องไปซิ โอเค ส่งได้นะครับ ต่อมาเราจะเอาข้อมูลที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย ที่เรากรอกเข้ามามาเช็คจาก Database นะครับ ผมก็ทำการเรียก statement นะครับ select star from ทีนี้ from อะไรนะครับ ก็ from tbl member นะครับ แต่อย่าลืมใส่อักษรแบบนี้นะครับ อย่าลืมใส่ ถ้าเขียน php ธรรมดานะ ต้องใส่ แต่ถ้าเขียน framework แล้วไม่ต้องใส่ จำไว้นะ ไม่ยากหรอก user กำหนดเงื่อนไขไปนะครับ แล้วก็ username user and นะครับ แล้วก็ password อันนี้ข้อมูลจาก database นะครับ เป็น field ของ database เพราะฉะนั้นคุณสร้างแบบไหนนะครับ คุณก็ไปใส่แบบนั้นนะ อันนี้น่าจะเข้าใจได้อยู่ เพราะว่ามันก็ผ่านๆมาเนาะ เคยเรียนกันมาบ้างแล้วล่ะ MySQL query เอส คิว แอล นะครับ ต่อมาก็ num MySQL num row นะครับ แล้วก็ query ต่อมาเราเราอยากได้ข้อมูลด้วยนะครับ เราก็ใส่ไป MySQL fetch แล้วก็ query นะครับ ต่อมาเราก็มา if เช็คว่า num เนี่ยมากกว่า มากกว่าศูนย์ไหมนะครับ ถ้ามากกว่าศูนย์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันจะได้ค่านะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะส่งเป็น data กลับไปก่อนนะครับ data เป็น row ก็คือส่ง data ตัวนี้กลับไป แล้วก็ต่อมาก็ส่ง status ทำให้ชินนะครับ แบบนี้ต้องใช้ทุกทุกครั้ง success อ่าโอเค ทีนี้ status ตรงนี้เรามาทำการเริ่มเปิดข้อมูลตรงอ่าเราเราทำการเรียกใช้มันก่อนเลย ก็ประกาศขึ้นมาเบื้องต้นว่าให้มัน error ไปก่อนนะครับทำไมถึงทำแบบนี้ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอ error ก่อน แต่ว่ามันยังจะยังไม่แสดงออกไปนะครับ มันจะทำการประมวลผลก่อน query database เรียบร้อยปุ๊บพอมันมาเช็คตรงนี้ ถ้ามันมีข้อมูลมากกว่าศูนย์เนี่ย ก็คือมีข้อมูลใช่ไหมครับ login ได้ ตรงนี้อ่าตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น success เพราะฉะนั้น error เนี่ยก็จะไม่ถูกทำงาน ข้อดีของมันก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งเขียน else ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ error ลงไปนะครับ ไม่ต้อง เราก็เขียนข้างบนได้เลย เพียงเท่านี้เองนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็คือเขาไม่ได้กรอกข้อมูลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกเขาไปเลยว่าอ่า require อ่ะ require อย่างนี้นะครับ ก็พอ โอเคนะครับ เราจะลองดูกันว่าใช้งานได้จริงไหม ผัดไทยหนึ่งสองสามสี่ login โอเค ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าผมลืม ลืมอ่า encode มันนะครับ ก็มาทำการสร้าง resource เท่ากับ JSON encode แล้วก็ E S P ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ echo resource ออกไปเลยอ่ะลองใหม่นะครับ ผัดไทยหนึ่งสองสามสี่โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ object มาตัวหนึ่ง ได้ข้อมูลทุก ๆ อย่างเลย ทีนี้มันมันได้ username password กลับมาด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควรที่จะที่จะให้จะส่งกลับมานะครับ ก็เราก็อาจจะบอกว่าเราอยากได้อะไรบ้างหลักๆ เราค่อยเอาตัวนั้นออกไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่อยากได้ก็คือว่า full name กับ create นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย create ไม่ต้องก็ได้นะครับ ผมเอาแค่ full name เราก็ใส่แบบนี้เข้าไปเลย full name นะครับ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นการล็อกอินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการเก็บ session โอเค session ก็ไม่ลืมใช่ไหมว่าต้องประกาศ session ด้านบนก่อน session start นะครับ แบบนี้ ต่อมาครับก็ประกาศ session เลย session เท่ากับ login login เท่ากับ true นะครับ แล้วก็ id login นะครับ ก็จะเอา id ตรงนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้มา เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น id แยกกันไป เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้เอง ลองล็อกอินมาสามสี่ปึ๊บ ผัดภู data ทีนี้เรากลับมาที่อ่ายี่สิบนาทีแล้ว จะไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ทันหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นวิดีโอชุดหน้าแล้วกันนะครับ